สวัสดีครับถึงไป
เห็น
อ่า ไปเฉลยว่าไปยังเขาก็เอิ้นเห็ดปวกครับ เพราะว่ามีโพนเห็ดปวกขึ้นเดี๋ยวเขาสิไปเบิ่งว่าเดี๋ยวให้ให้ให้แม่เนาะเดี๋ยวแม่เราสิไปเฉลยว่า เห็ดปวกเขาไปยังก็โบราณเพิ่นเอิ้นเห็ดปวก เดี๋ยวเขาไปเบิ่งว่าเห็ดปวกมันเป็นดอกยังไงครับอันนี้ก็แรงแล้วก็เขา อ่าเอิ้นว่าอย่างเนาะ ปลายฝนต้นหนาวเนาะ เดี๋ยวเขาสิไปเบิ่งเห็ดปวกครับ ไปไปทางพูดครับไป
มีปวกหลายแล้วมันก็มีโพนปวก
โอ้เพิ่นว่ามันมีเห็ดปวกพร้อม เขาสิมาเบิ่งว่าเป็นหยังเพิ่นก็เอิ้นเห็ดปวก
มันอยู่กับโพนปวก
เออเขาเบิ่งมันแม่นอีหลีบ่ เห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดโคนนะครับ
ก็ต้องเอาไม้นี่ออกก่อน
เดี๋ยวบ่เป็นหยังดอก แต่มันอยู่เดิมๆธรรมชาติสิละ
มันบ่เหลียวเห็น บ่เหลียว
เดี๋ยวเพิ่นไปหยังอันนี้คุณแม่คุณแม่เราสิมาบอกคนโบราณว่าเห็ดปวกมันเกิดจากอีหยัง นี่ครับเห็ดปวกมันแค่มันเฒ่าแล้วมัน โอ้
เห็ดปวกมันเกิดจากโพนเนี่ย
อันนี้เป็นอีหยังโคนปวกเก่าติแม่
โพนปวก เป็นตะกี้มันนั่น มีโพนปวกบาดนี่ แล้วเอาอันบักจกมากลน
อืมอันนี้ก็แม่นเนาะอันนี้เนาะ
นี่
โอ้ผลไม้มันเฒ่าไปแล้วเนาะโอ้มาว่าทันเสียดายแท้
ผู้เรามันออกไปฮอดพุ่น
โอ้ไปเบิ่ง เอา อันนี้เป็น
นี่ก็เป็นโพนปวกมันเผา
มันเฒ่าไปแล้ว เออแม่นนะครับเฉลยคือโพนปวก
นี่โพนปวกแท้
อันนี้โพนปวกอันนี้มันกำลังขึ้นนะแม่เนี่ย
อืมเพีย มันกำลังขึ้นเพียปัว้
โอ
เพียดอกมันน่ะ
เอาเบิ่งมันกินได้บ่น่ะโอ้บ่น่าได้เนาะ ว่ามันกำลังแตกขึ้น
นั่นกำลังแตก
นี่ครับโพนปวกอ๋อครับนี่ละ
นี่กำลังแตกขึ้น
โอ้นี่เด้ ดอกนี้มันน่าจะกินได้อยู่มั้งแม่นี่
เออนั่นอันนั้นขึ้นแล้ว
โอ้อันนี้ก็แม่นครับนี่ นี่ครับ
เนี่ยอันนี้นั่น
นี่อันนึงโอ้กำลังแตกๆขึ้นเลย โอ้นี่ครับนี่ผมว่าถ้าเอาหน้ามาหดน่าจะดอกขึ้นงามนะ นี่ท่านผู้ชมนะครับ
น้ำโหดให้มันซุ่ม
โอ้เดี๋ยวเขาเสียหน้ามาหดมันละพูดแล้วโอ้ทางไหนก็มีครับ
อืม
มันมันแรงครับมันเข่าหน้าแรงแล้วมันเกิดซ่าครับ
เออหน้าแรงมันแตกมันแตกเขิบ
เออมันขึ้นน้ำโพ้นปวก
อืม
อ๋อนี่แหละครับ
นี่โพนปวกแท้ๆนี่
นี่มันเป็นโพ้นปวกแม่ว่าผู้เฒ่ามัน ว่ามันจะเกิดจากโพ้นปวกอันนี้ ดอกมันก็โอเคอยู่นะ
อืม
ก็พอกินได้อยู่ แม่ที่เก็บไปแล้วเพียงเหรอ
เดี๋ยวเอาไหมมันกินได้ไหม
โอ้มันแห้งแล้วครับนี่
แข็งแล้วจงไว้มันเป็นเสี้ย
เออเพิ่นว่า ให้เป็นเสื้อครับเมื่ออันนี้มันกินได้ปะ
มันจะเป็นเสี้ยพอดี
โอ้ ขามใหญ่เนาะ
อืม
นี่ โอ้อันนี้พอกินได้อยู่แล้วครับนี่
ได้เยอะ
อ่ะ นี่ แม่เพิ่นเพิ่นเป็นคนอันเพิ่นก็ว่ามันเกิดจากโพนปวกมันแม่นอีหลีครับส่วนหลายมันอยู่กับโพนปวกแล้วก็อยู่ในป่าหวกเนาะต้นหวก
นี่ละโพนปวกอ่ะ
ต้นหวก อู้อันนี้ โอ้อันนี้ได้อยู่นี่เด้ มันมีมีหนอนโอ้ยข้างในนี่ก็มีแม่พุ่นล่ะ โอ้มันกำลังเกิดเลยพุ่นล่ะ พุ่นล่ะ
เอาน้ำสาดไป
น้ำสาดใส่มันเลยเนาะ
ไม่ได้เอาคูมาคูเอาไปนะแล้วไปให้
พุ่นล่ะมันกำลังขึ้นน้อยๆก็มีครับเนี่ย โอ้ผมมันกำลัง
ขึ้นมันขึ้นหนึ่งแห่ง
มันขึ้นแหงพุ่นเนาะ
เอา นี่อันนึงที่ตีนเจ้า
ใช่อ่ะ
โอ้ยมันเอาไม่ได้หรอกมันแข็ง
บ่มันต้องเอาน้ำมาสาด
โอ้ผมมันแห้งๆกำลังเกิดก็มี
นั่น ท่านพ่อมือวานนี่ใครเนาะอันพ่อเอาไปดอกไง
โอ้แตกเบิดเลย
มันแตกไปแกะซะนะ
ฮะนี่ กินได้ปะ แบมือเบิ่งดูล่ะ
จากแล้ว
โอ้ยเป็นแต่กินได้อยู่ดอก โอ้ย อาจารย์ผู้เฒ่ามันว่ามันเป็นพ้นปวกนะ
เวลาโพ้นปวกเฮ็ดดู เฮ็ดให้เบิ่งดูนะโพ้นปวกนี่ละออกแถวนี่ละ แล้วก็โพ้นปวกอ้อมเลย
อืม
อ้อมโพ้นปวกเลย
มันได้บ่ล่ะพ่อ
เน่ามันเน่าทีมันเน่า เน่ามันเฒ่าแล้ว
มันเฒ่าแต่
อืม
โอ้เสียดายเนาะ มีทั้งในสิมีบ่น้อเนี่ย โอ้มันแห้ง ว่าได้ครับเสียดายเนาะเข้ามาว่าทันเนาะ โอ้นี่ครับ มันแรงเพราะมันขึ้นซ่า โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาเฉลยนะครับ ผู้เฒ่าว่ามัน เห็ดเห็ดโคนหรือเห็ดพลขึ้นกับพุทธปวก มันก็เลย มันก็เลยเอิ้นว่าเห็ดปวกเนาะอีสานบ้านเขาเอิ้นเห็ดปวก ภาษากลางเอิ้นเห็ดโคลนนะครับเนาะ ออกตามป่าแล้วก็อยู่น้ำพ้นปวก สันนิษฐานว่าปวกน่าจะมีเสือ ตัวเขาน่าจะมีเขาเรียกว่าเชื้อราเนาะเกิดจากเชื้อรา โอเคครับ คลิปนี้กับมานะ เขากำลังงามครับกำลัง เบ่งมาน เบ่งมาน เบ่งมานกำลังออกห่วงครับ ปลายฝนต้นหนาวครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ ขอจบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ